สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็เป็นเลสหลวงพ่อรวยนะคะ น้ำหนัก 8 บาทนะคะ รุ่นเปิดโลกสตามวานนะคะ เหมาะสำหรับคนข้อมือใหญ่ ๆ เลยนะคะ เป็นแบบเลี่ยมทองยกซุ้มหัวสิงนะคะ เปิดโค้ดด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกซุ้มข้างๆอีก 4 มุมเนาะค่ะ วันนี้ลูกค้าท่านนี้นะคะ มาเช่าหน้าร้านเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสายทองคำเลยค่ะ เปลี่ยนสายทองคำน้ำหนัก 5 บาทนะคะ ทางร้านเราแล้วนะคะ ก็เลือกเส้นตันๆสั้นๆให้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เหมาะสมกับตัวหน้าเลสนะคะ เพราะว่าหน้าเลส8 บาทจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงค่ะ เราก็ต้องเลือกเส้นจริงๆแล้ว ถ้าให้เหมาะสมจริงๆนะคะ ก็คือต้องเป็นเลสประมาณ 7 บาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใหญ่เหมาะสมเลย แต่ลูกค้าท่านเนี้ยต้องการไม่ต้องใหญ่มากค่ะ อยากให้แบบพอดีพอดีก็เลือก 5 บาทก็เหมาะสมแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นสายเลส5 บาทนะคะ ตัดต่อข้อออกมานะคะ ก็เหลือนี่ค่ะ เหลืออยู่ 2 ข้อ ลูกค้าท่านนี้ข้อมือประมาณ 17 เซน 17ขออภัยค่ะ 19 เซนค่ะ 19 เซนนะคะ ก็จะมีข้อเหลืออยู่ 2 ข้อนะคะ ข้อที่เหลือเนี่ยนะคะ สามารถหักขายคืนได้อีก 11,500 บาทนะคะ ก็ประมาณ 2 สลึงเนาะค่ะ ก็ความสวยงามก็แบบนี้เลยนะคะ เราจะโชว์กันนะคะ ก็ลูกค้าเลือกด้านนี้ไว้ด้านบนนะคะ แบบเกลี้ยงเงาค่ะ ก็สวยงามค่ะ เรามาดูงานด้านหลังกันบ้างนะคะ งานของที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นงานนะคะ พับปิดหลังนะคะ ทั้งหมดเลยทั้ง 4 มุมนี้เลยนะคะ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงแข็งแกร่งให้กับตัวเลสนะคะ เพราะว่าเราต้องเน้นความแข็งแรงไว้ก่อนอันดับแรกเนาะค่ะ แล้วก็ชุบเครื่องเงาทองคำขาวให้ด้วยนะคะ ก่อนส่งงานถึงมือลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้ามาหน้าร้านได้รับใส่กลับบ้านได้เลยค่ะ